อาเรฟ วันนี้พี่กล้วยร้อนมากเลยอ่ะ พี่กล้วยอยากจะกินอะไรหวานๆเย็นๆอ่ะ
พี่กล้วยอยากกินอะไรครับ
พี่กล้วยอยากกินกาแฟเย็นกับแพนเค้ก
โอเคได้เลยครับ
น่ารักจังเลย
เกินไปไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำแพนเค้กกันก่อนนะคะ โดยส่วนผสมก็จะมีอะไรบ้างครับอารีฟ โชว์ครับอารีฟ ส่วนผสม อันนี้คือ เป็น
One glass.
แป้งมัน one glass อันนี้แป้งมันเราจะใช้ยี่ห้อนี้นะของตุรกีนะ อ่ะ แล้วก็อะไรอาริฟ
No.
นี่นมของตุรกีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น size big แบบนี้นะคะ แล้วก็
Sugar.
น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ไข่
Thai.
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรบ้างครับอาริฟ <laughs> อันนี้เป็นผงฟู
This vanilla.
ผงฟูกับวานิลานะคะกับกลิ่น no this vanilla baby
This vanilla. This vanilla.
อ้าว โอเค
I say you want vanilla.
กล้วยไม่รู้นะคะ เรื่องนี้แบบเรื่องทำขนมอะไรนี่กล้วยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ โอเค อันนี้เป็น วานิลาใช่ไหม
No.
โอ้ย <laughs> อันนี้เป็นผงฟู อันนี้เป็นผงฟู แล้วก็อันนี้เป็นวานิลา
Vanilla. Yeah.
ผงฟูวานิลานะคะ โอเค มาเริ่มทำกันเลยนะคะ จะเริ่มจากการร่อนแป้งนะคะ อาริฟก็จะร่อนแป้งนะ แล้วก็ต่อไปขั้นต่อไปโชว์ด้วย จะใส่อันนี้ก่อนใช่ไหม อันนี้ก่อนนะ
Mm-hmm.
โอเค ใส่นี่ใส่แกก่อน
All come.
ใส่วานิลาก่อน แล้วก็ผงฟูนะ แล้วก็นม แล้วก็จะมาทำตอกไข่ใส่นะคะ ใส่น้ำตาล ตอกไข่ใส่น้ำตาลผสมให้เข้ากันเนาะ เอาไข่กับน้ำตาลที่ผสมแล้วมาใส่ลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากัน อาริฟเหนื่อยไหม
Arif my name.
<laughs> ไม่เหนื่อยเนอะไม่เหนื่อย
Arif my name.
ไม่เหนื่อย ว่าอาริฟรักพี่กล้วยใช่ไหม
Arif รักพี่กล้วยมากๆ
นี่ค่ะ อาริฟก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของกล้วยนะคะ กล้วยจะเป็นคนทอดแพนเค้กนะคะ ใส่กับกระทะเอง เพราะว่าอาริฟเขาทอดเขา control ไม่ได้นะคะ อาริฟเขาทำไม่ได้นะคะ ต้องเป็นหน้าที่ของกล้วยนะคะ ก็คือเราจะแบ่งหน้าที่กันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทาน้ำมันลงกระทะก่อนนะ ทาน้ำมันลงกระทะก่อน น้ำมันเหลือจากทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เนาะ ก็มาตั้งนะ วันนี้เราจะทำคนละชิ้นพอนะคะ เพราะว่าเราจะไม่กินเยอะนะ เดี๋ยวมันจะอ้วนนะคะ นี่ก็จะทำแบบนี้ ใส่สักเนี่ย ทัพพีหนึ่งก็พอ 2 ชิ้น Not still baby ครับ
Hmm, okay.
Feel good. Everything still.
Hmm.
อาริฟทำไม่เป็นใช่ไหมอันเนี้ย เนี่ย อาริฟเขาจะทำไม่ได้นะคะ เขาจะทอด เขาจะ control แบบ เขาจะทอดไก่หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เขาจะใช้กระทะไม่ได้นะคะ You cannot control this. แต่ว่าอาริฟเขาจะผสมแป้งให้กล้วยตลอดนะคะ แล้วกล้วยก็จะมาทำมาทอดนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs>
Yok mu fayda bakmadım.
It's okay. Yes, okay. โอเค ชิ้นแรกจะร่วงหรือจะรอดนะคะ อุ้ยมามา มา ได้ไหม
Bye.
ได้ไหม ได้ครับใช่ไหม
Bye ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่า ใส่แป้งเยอะเกิน ไอ้ this powder a lot แป้ง ใส่แป้งเยอะเกินมันก็เลยล้น แต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะ อะไรน่ารักจังเลย
Bye bye.
เรียบร้อยแล้วค่ะ แพนเค้กสไตล์กล้วยกับอารีฟนะคะ เฮ้ย รูปร่างก็พอได้อยู่นะ ชิ้นที่2มาแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องนำนูเทลล่ามาปาดใส่หน้าแพนเค้กด้วยนะคะ จะได้อร่อยอร่อยยิ่งขึ้น นี่เลยค่ะ ปาดลงไปแบบนี้เลยนะ กล้วยกับอารีฟก็จะชอบทานแบบนี้นะคะ แพนเค้กเนี่ยพวกเราทำทานกันบ่อยมากเลยนะคะ อารีฟก็จะเป็นคนผสมส่วนผสม กล้วยก็จะเป็นคนทอดประมาณนี้ละค่ะ กล้วยก็จะทำการปาดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะได้จิ้มรับประทานง่ายๆนะคะ นี่นะคะ เนี่ย จะได้ทานง่ายๆ จะได้ไม่เลอะมือเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อุ๊ย เลอะหน่อย ต่อไปอาริฟก็จะมาทำเป็นกาแฟเย็นนะคะ ทุกคน ส่วนผสมก็จะมีนี่เลย เนสกาแฟนะคะ น้ำตาล นม แล้วก็จะมีไอศครีมด้วยนะคะ เป็นท็อปปิ้งนะ มีน้ำแข็ง แล้วเราก็จะใส่กับไอตัว กระปุกเนสกาแฟเก่านะคะ ใส่เป็นแก้วดื่มนะคะ ทุกคน มาเริ่มทำกันเลย อาริฟ มา ขั้นแรกนะคะ อาริฟเขาก็จะ เปิดแก้วนะคะ มาแล้วผสม
Two spoon.
ทูสพูนใช่ไหม
Evet.
2 ช้อนนะคะ
ใช่ครับ
2 ช้อนขนมหวานนะเนี่ย คนละ 2 ช้อนขนมหวาน เป็นสไตล์ของเรานะคะ สไตล์ง่ายๆนะคะ เราทำทานกันบ่อยมาก กาแฟเย็นสูตรนี้นะคะ แล้วอาริฟก็เป็นคนทำ เป็นคนชงกาแฟเย็นให้กล้วยทานตลอดเลยนะ
Sweet after, but for you too.
น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ สำหรับกล้วยสำหรับอาริฟ1ช้อน2ช้อนเหมือนกันเหรอ อ่ะ2ช้อนเหมือนกัน
Before.
แล้วก็นมเทนมลงไปนะคะ กะเอาเลยใช่ไหมอาริฟ How many you don't know right you can feel
Is for mix.
For mix it before ต้องเทนมเข้าไปนิดเดียวก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเขย่านะคะ นี่เขย่า เขย่าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เขย่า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  ต่อไปก็จะเป็นการใส่นมเพิ่มลงไปอีกนะคะ
Milk now.
Yes ใส่นมลงไปอีก อันนี้ก็คือกะเอาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวกระปุกกาแฟนี่แหละ เป็นแก้วนะคะ ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งแก้วเนาะ รับรองเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้อาริฟเขาตอนแรกเขาก็คิด เขาก็ดูใน YouTube อะค่ะ แต่พอเขาต้องชงให้กล้วยดื่มไปนานๆวันนานๆเข้าอย่างเงี้ย เขาก็เริ่มทำอร่อย เขาก็จะมีสูตรของเขาเองนะคะ อันนี้เป็นสูตรของอาริฟเองนะคะ
This my style.
สูตรของอาริฟเขาจะผสมกับไอศครีมก่อนนะ เขาจะผสมไอศครีมแล้วก็เขย่าก่อน เพราะว่าเขาจะชอบเป็นแบบมอคค่านะคะ แต่ของกล้วยชอบเป็นแบบ feel กาแฟ แล้วก็มีเป็น ไอศครีมเป็นท็อปปิ้งนะคะ กล้วยจะไม่ชอบผสมนะ แต่ว่าอาริฟเขาจะผสม เราก็จะเขย่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ มา ปิดฝาให้สนิท แล้วก็เขย่าอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห shaking โอ้โห โอ้โห shaking โอ้โห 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 แข็งแรงจริง แข็งแรงจริง แข็งแรง strong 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 boy strong boy อันนี้ของอาริฟนะ อันนี้ผสมมีไอศครีมอยู่ด้วยนะ มีไอศครีมเข้าไปด้วยนะ โอ้โห เหนื่อยไหมครับอาริฟ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
เป็นไงบ้างครับ นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมสีของอาริฟเขาก็จะเป็นช็อกโกแลตกว่านะ เห็นไหมสีของกล้วย แล้วก็จะเอาน้ำแข็งมาใส่ลงไปนะคะ เติมน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วนะครับ shaking again ไหนต้อง shaking again ไหน
Yes, yummy more this.
โอ้ ต่อไปก็จะทำการเขย่า again เขย่ากับน้ำแข็งนะเขย่ากับน้ำแข็งโอ้โหโอ้โหโอ้โหแข็งแรงมากโอ้โห strong strong boy โอ้โหกล้ามเป็นมัดมัดเอ้ยเอ้ยน่ารักเอ้ยกล้ามเป็นมัดมัดเอ้ยเอ้ยหน้าแดงหมดแล้วหน้าแดงหมดแล้ว <laughs> ว้าวดูสิ เห็นความแบบว่า อันนี้ไหมเอาหลอดมาใส่จึ๊บง่ายจึ๊บหลอดของใครของมันนะ ก็เอาไอศครีมมาใส่นะไอศครีมมาโปะลงไปนะครับ
It's for you.
นี่แล้วก็อาริฟก็ใส่ด้วยนะ หมดพอดีเลยไอศครีม โอเคไหมอุ้ยเป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วนะคะ กาแฟเย็นสูตรของอารีฟทานคู่กับแพนเค้กแบบนี้ดูสิ เข้ากันมากเลย ไปไปไปกินกันเถอะ นี่นะครับ โฉมหน้าของพ่อบ้านตุรกีนะครับ ชื่อของ
For Pigway.
ขอบคุณครับอารีฟ
For Arif.
โฉมหน้าของคนทำนะครับแพนเค้กโอเคครับ
Pancake time.
แพนเค้กมาแล้วครับอารีฟ
For Pigway.
ครับอารีฟ
For Arif.
น่ารักจังเลยนะครับ
ลงไปไหม
<laughs> นี่ค่ะเราจะมาชิมกันนะคะ อารีฟเขาทำอร่อยขึ้นทุกวันทุกวันเลยอะปกติอารีฟเขาจะทำกาแฟเย็นให้กล้วยทานตลอดเลยนะคะ เลิศมากเลิศมาก ลองจากสตาร์บัคก็อารีฟนี่แหละค่ะ แล้วก็ทานคู่กับแพนเค้กนะคะ นี่แพนเค้กสูตรของกล้วยกับอารีฟนะ นี่ อร่อย ใช้เป็นแป้งสาลีนะคะ ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เลยนะคะ นุ่มอร่อยนะคะ กินคนละชิ้นพอ เข้ากันมากเลยนะคะกับกาแฟ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวของตุรกีนะคะ อาริฟได้หยุด 9 วันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ก็อาริฟก็จะอยู่บ้านนะคะ เล่นเกมแบบนี้แหละค่ะ วนไปนะคะ เราก็หาอะไรแบบทำหาอะไรทานทำถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ชมอย่างเงี้ยแหละค่ะ เดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศที่ทะเลมาให้ชมเนาะ อากาศร้อนๆ กินอะไรที่มันหวานๆเย็นๆ มันจะชื่นใจมากเลยนะ ช่วงนี้ตุรกีเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าก็กล้วยคิดว่าน่าจะไม่ร้อนเท่าที่ไทยนะคะ เพราะว่าตอนช่วงกลางคืนก็อากาศโอเคอยู่นะคะ ช่วงกลางคืนก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ จะร้อนแค่ช่วงกลางวันนะคะ อร่อยไหมอาริฟ
อร่อย
แพนเค้ก
I cooking อร่อย อืม
เรียกว่าอาริฟเป็นคนทำก็ต้องอร่อยสิ
I make.
Yes, I make too.
Mm.
กล้วยแค่ลงมือทอดนะคะ กล้วยแค่ทอด <laughs> อาริฟทำหมดทุกอย่างค่ะ อาริฟ ใช่แฟนอะ
Şerefe.
กาแฟ <laughs> อาริฟทำกาแฟเย็นอร่อยมากเลยครับ
Yes. มากมาก
ขอบคุณอาริฟนะครับ ที่ทำให้พี่กล้วย กินครับ
Afiyet olsun aşkım. Afiyet olsun aşkım.
อาริฟน่ารักจังเลย พี่กล้วยรักอาริฟนะ
Olsun เลย
พี่กล้วยรักอาริฟนะ
Arif. ครับ กล้วย
กี่เปอร์เซ็นต์
How many percent you want?
10 million.
10 million. Good idea too.
<laughs>
I have to think.
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เราก็มาทำกาแฟนะคะ สูตรเด็ดของอารีฟนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กนะคะ สูตรเด็ดของอารีฟของเราสองคนมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กล้วยกับอารีฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ